On my, on my bag, make it
มีค่ะ Aye Around ไหมไม่มี มีแต่คนถาม
Around Around
อะไรของแม่ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aye Around นะคะ
เอ Around
โอ้ยอะไร ทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเพื่อนเราคุณอ้อมไม่รู้ว่ามีใครจำได้ไหมคุณอ้อมนะคะ
ไอ
ใน episode ก่อนๆนู้น คุณอ้อมอาชีพหมอนวดอะจำได้ไหมถ้าใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูเด้อเดี๋ยวขึ้นให้นี่นี่อันนี้
เขา
episode นี้
เขาเขาจำไม่ได้หรอกเพราะเราสวยขึ้น
ใช่ อยากจะบอกว่าเพื่อนเราคนนี้สวยขึ้นมาก ก็คือเราไม่ได้เจอนางมาหนึ่งปี แล้วสาเหตุที่ไม่ได้เจอนางมาหนึ่งปีอ่ะเพราะว่านางอ่ะย้ายมาอยู่ที่ Gold Coast ที่รัฐควีนสแลนด์นะคะทุกคน
ใช
แล้วก็ตอ่นนี้นะคะ เอก็นั่งอยู่ที่ Gold Coast อ่าแล้วก็อยู่ที่ห้างที่ชื่อว่า Pacific Fair หรือ คนที่นี่อาจจะเรียกว่า
Pacific Fair แพ็คแฟร์
Pac Fair นะคะ ก็คือสาเหตุที่เรามา Gold Coast ถ้าใครได้ดู episode ก่อนหน้านี้ ก็จะรู้เนาะว่าเอตอนนี้ทีม Around Edu นะคะ ก็คืออ่า Education Agent ของ เอ เนี่ย เราก็มีสาขาอยู่ที่ Gold Coast ด้วยมีที่ Brisbane ด้วย แล้วก็มีที่ Adelaide ด้วย วันนี้เอก็เลยมาเยี่ยมเยียน
ใช
ทีม่งานที่ Gold Coast นะคะ แล้ววันนี้เราก็เลยได้ดึงตัวเพื่อนสาวของเราที่อาศัยอยู่ที่ Gold Coast เนี่ยมานั่งสัมภาษณ์ ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับอ้อมเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่เป็นกินอยู่ที่ Gold Coast เพราะว่า
อือหือ
อ้อมเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ที่นี่อาจจะไม่ได้นานมากนะ เราก็เอออะเดี๋ยวถ้าในส่วนที่อยากจะรู้แบบ local จริง ๆ หรืออยากจะนั้นจริง ๆ อ่ะ เดี๋ยวเอจะกลับมา Gold Coast ใหม่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปถามคน local กัน เพราะว่าจีบไปแล้ว
เยอะ
จีบไปแล้วหลายคน แต่วันนี้เราดึงเอาเพื่อนสนิทเรามานั่งคุยกันก่อน
อืม ได
ก็คือก่อนอื่นอ้อมย้ายมาอยู่นี่เท่าไหร่ละ
้ ปีครึ่ง
ปีครึ่ง
ใช่
เฮ้ย
ไวมาก
ไวเธอ
ใช่
เออ แต่เอาจริง ๆ นะ วันที่สัมภาษณ์อ้อมอะประมาณเดือนต่อมาอ้อมก็ย้ายเลย
ใช่
เออเออ
สัมภาษณ์เสร็จแล้วก็ย้ายเลย
เออจำได้เพราะว่าอ้อมส่งข้อความมาบอกว่าแกฉันจะย้ายไป Gold Coast แล้วนะ ตอนแรกจะไปไทย
ใช่
เออ
แล้วก็หนีตามสาวมาโกโค้ด
เออก็คือนาง <laughs> ก็คือมาอยู่ที่นี่กับ
กับแฟน
เอ่อ กับ partner เออเออ
partner
กับแฟนเก่า
อ่ากับแฟนเก่า
เออ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่นี่มาได้ปีกว่าแล้วแล้วตอน่นี้อ้อมมาทำอาชีพอะไรที่
ใช
Gold Coast
อืมเปลี่ยนเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือยังอยู่ในสายนวดอยู่แต่ว่าจากการที่เป็นอ่า
อ่า
therapist เป็นหมอนวดเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น
เออ
manager ละ
เออ
อ่า
ก็ยังอยู่ร้านนวด
เพราะใช่เพราะว่าอายุเยอะ
ก็คือฉันยังยืนหยัดยืนหยัด แต่ว่าตอนนี้อ้อมก็คือเรียนหนังสือไปด้วย
ใช่แล้วก็อืมพยายามมี
ใช่ปะ
job ที่สองเพราะว่าตอนนี้โสด
เออ
อ่าก็ไม่มีใครดูแล
เออเออ เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
เปิดวาร์ปโสดนะคะ
ก็คือ
ก็คือ
เออ
ก็เลยเรียนอ่า pathology
pathology ก็คืออ่าพวกเก็บเลือดตรวจเลือดตรวจฉี่ชิ้นเนื้อชิ้น
อื ม ชิ้นเนื้อ ตัวฉี่ตัวสารเสพติดอะไรอย่างนี้
อุจจาระอะไรใดๆ
ทำงานกับคุณหมอกับตำรวจช่วงนี้เปลี่ยนสาย
โอ้ ยนางก็คือพูดง่ายโสดแหละก็เลยอยากไปทำงานกับคนในเครื่องแบบ
ใช่อยากลองปิดปิดดูมั่ง
เออ anyway anyway ก็คืออ้อมก็คือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยที่ Gold Coast เนาะแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับ
ใช่
Gold Coast อาหลังจากที่เราย้ายจาก Adelaide มาคือเอาจริงๆถ้าเราถามคนที่อยู่ Gold Coast น่ะเราจะได้ความรู้สึกที่มันเป็นอ่ะฉันอยู่ที่นี่ฉันชินแล้วฉันก็ไม่รู้จะให้ยังไงแต่ด้วยความที่อ้อมอ่ะย้ายมาจากเมืองอื่นเราเลยอยากรู้ว่าเอ้ยอ่ะย้ายมาจากประเทศไทยอ่ะมันก็คือมันก็คือ
ใช่ ยังใหม่ อืม
no idea แหละแต่ย้ายมาจากเมืองอื่นแล้วมาอยู่
อืมอืม
Gold Coast เนี่ย
อืม
ซึ่งมัน opposite เลยนะจาก South ขึ้นมาแบบแบบเอ่อ east เนาะเออเป็น
is
north east อย่างเงี้ยอารมณ์มันจะเป็นแบบทะเลจ๋าอากาศชื้นร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืมอืม
เลยอยากรู้ว่าความรู้สึกของอ้อมที่มีต่อ Gold Coast มันเป็นยังไง
รู้สึกนะเรานะ Adelaide เราก็ชอบ
เออ
แต่ว่าที่ Gold Coast เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือพระอาทิตย์มันขึ้นไวและอากาศไม่ร้อน
อ่า
อากาศมันเอออากาศมันไม่หนาว
พระอาทิตย์ขึ้นไว
เออตีห้าครึ่งตีห้าครึ่งนี่คือสว่างแบบนี้เลย
เหรอ
เออ
ไม่ดีอ่ะ
ดี
นอนน้อย
ก็ถ้าเธอนอนดึกอะ <laughs> แต่อย่างเราเนี่ยคือแบบชีวิตประจำวันแบบ routine life มัน start easy
เออ เออ
เพราะว่าอยู่ Adelaide มันหนาวใช่ป่ะ
เออ
ตื่นมาก็อยากอยู่ใต้ผ้าห่มอย่างเดียวเลยไงแต่อยู่ที่นี่แบบเฮ้ยแต่บ้านเราติด
อ๋อ
beach ติดทะเล
อุ้ยอุ้ย
ก็คือ ตื่นมาแล้วแบบเฮ้ยไปเดินเล่นที่ชายหาดดีกว่าเพราะว่าเพราะมันมันไม่หนาวไง
เก๋เก๋สวยสวยๆ เออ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 
เออแล้วก็ใส่แบบเสื้อออกกำลังกายกางเกงแล้วก็ไปจ็อกกิ้งริมหาด
อ๋อ คืออารมณ์เหมือนแบบย้ายไปอยู่แบบเกาะพีพีแต่ได้อยู่ต่างประเทศได้อยู่ออสเตรเลียอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เออ ใช่ใช่แล้วเขาก็เอาหมาไปเอาหมาไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดูมันมันเหมือนแบบชีวิตมันเหมือนกลับมามีชีวิตอีกครั้งเหมือน
โอ้ยอิจฉา
Adelaide ไม่ได้ว่า Adelaide ไม่ดีนะแต่ว่า
มัน slow life
มันหนาวเกินคือเราจะไปวิ่งริม
เออ มันเลย slow life เพราะมันหนาว
ทะเล slow มากจริงกว่าจะเริ่มอะไรได้อะไรเงี้ย
เออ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 
แล้วก็คนที่นี่คือเขาจะผ่อนคลาย relax relax เหมือนกันแต่ว่าเขาจะจะ
เออ
activity มีเยอะกว่า
อ๋อมันมี outdoor activity เยอะกว่าเพราะว่าอากาศมันได้
ใช่คนที่นี่จะ active ใช่
เออแต่คนที่นี่หุ่นดี
คน active ทุกคนคนแก่คนแก่ยังมีซิกแพค
เราสังเกตเราสังเกตดูว่าคนที่เนี่ยจะผิวสีแท
แทน
นแล้วก็เด็กๆเนี่ยเขาจะดู healthy ดูมี muscle แต่เด็ก
ใช่ แล้วเด็กที่นี่คือแบบว่าเลิกเรียนเสร็จไป
เออ
beach
อืม
บางคนก่อนไปเรียนบางคนมีน้องคนหนึ่งที่รู้จักน้องคนไทยนะ
อ่าอ่า
ตื่นมาไปอาบแดดก่อนค่ะก่อนไปเรียนแล้วเขาแบบได้วิตามินได้อะไรเงี้ยเขาก็ดูแบบคนสดชื่นมีความสุขดีนะ
อ่า อ๋ออันนี้คือส่วนต่างแล้วนอกเหนือจากนั้นอย่างอ่าความอ่าพูดเข้าตรงๆเลย
อืม
เอ่อค่าครองชีพ
ค่าครองชีพค่ากินค่าอยู่พอๆกับ Adelaide แต่ว่าอ่าค่าเช่าค่าเช่าจะค่อนข้างแพงหน่อย
พูดไงว่าค่าที่พัก
อืม
ค่าที่พักจะสูงกว่า
ค่าที่พักสูงกว่า
แต่ว่าค่าห้องอาหารแต่ก็เหมือนอ้อมบอกว่ารู้สึกว่าผักเผือกอะไรจะถูกกว่าด้วย
ถูกกว่าถูกกว่าเพราะว่า
เพราะว่ามันปลูกที่นี่เนาะ
ปลูกที่นี่แล้วแล้วอยู่ถ้ามาอยู่ที่นี่จริงๆถ้ามีบ้านมีบ้านเป็นของตัวเองอ่ะปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรไม่มีตายไม่ตายเหมือน
เออ อืม มันขึ้นหมด
Adelaide นะ
บ้านบ้านเพื่อนเราที่ที่เราอยู่ที่บริสเบนที่เรามานอนบ้านบริสเบน กระถางต้นไม้ที่อยู่ระเบียงอ่ะเต็มไปด้วยกะเพราค่ะทุกกระถาง
ยืนยิ้มยืนยิ้มดูกะเพรา
เอ อ
ที่ Adelaide ถ้าหน้าหนาวปุ๊บนี่เริ่มเศร้าละเพราะว่ากะเพราจะตาย
แอดเลดเนี่ยจะต้องมีถ้าใครปลูกผักจะต้องมีซองผักผลไม้เยอะหน่อยเพราะว่ามันจะตายเราก็ต้องเปลี่ยนเราก็ต้องตามฤดู
ใช่ ทุกปี ทุกปี
อ่า
แต่ที่นี่แบบว่าอ้าวต้องรีบตัดยอดนะเพราะมันจะได้แตกกิ่งก้านใหญ่โต
โอ้ เอ็นดูอุ้ย นี่เลยแบบหรือจะย้ายมา Gold Coast สินะ
<laughs> มาเหอะเพื่อนเหงา
ไม่ไม่เราก็ยังคงเราก็ยังคงติดกับความเป็น Adelaide ของเรา
ไปไปมามาได้ก็ต้องมาดูธุรกิจด้านนี้ด้วย
เออ ใช่ใช่แต่เราอ่ะเราอ่ะอาจจะเราอยู่ Adelaide จนมันชินไงแล้วความที่ อากาศมันหลากหลายเนาะ Adelaide เนาะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ามา
อื ม
Gold Coast ก็ ก็ joy Gold Coast นะ
Gold Coast คล้ายๆไทยนะเราว่า
ใช่เฮ้ยแต่คนอ่ะชอบพูดว่า Gold Coast อารมณ์พัทยาเราว่าไม่ใช่
ไม่ไม่
เราว่ามันจะออกแนว ภูเก็ตหน่อยภูเก็ตแบบ
ภูเก็ต ภูเก็ตนี่
มีอารมณ์ต่างชาติจริงๆอยู่ใน่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่
เราความรู้สึกว่าถ้าคนไปเฉพาะบริเวณที่มันเป็นแหล่งอ่ะมันจะอารมณ์ เหมือนแบบ อารมณ์ปาร์ตี้หน่อยแต่ว่าถ้าเกิดอย่างเราอ่ะเนาะเราขับรถไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นกับ local อ่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ
ใช่ ใช่ใช่ <clears throat> ใช่คนที่คนที่บอกว่าเหมือนพัทยาถ้าให้เดานะเขาจะต้องไปแถว
อืม
Surfer
อืม
Surfer นี่มันคือแบบว่าแหล่งรวมท่องเที่ยวของเด็ก
เป็น touristy
touristy but
area
but just the kid
อ๋อหมายถึงว่ายัง
จ้า teenager เอ
หมายถึงว่ายังอดาวยังอดาวจะอยู่แถวนั้นเยอะ
อ ใช่แบบ
อ่า
แบบเด็กสิบสิบห้าสิบหกไม่เกินยี่สิบอะไรเงี้ยคือเด็กมันตรงนั้นอ่ะมันจะมีแบบผับที่แบบกินกินเหล้าเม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 าแล้วก็เดินมันเป็นโรงแรมด้วยไงคือเด็กมันไม่ต้องขับรถมันต้องเป็นนัก tourist เอ
อืม นั่นแหละอ๋อ อ่า แสงสีแหล่งสี แถวนั้นโอเคโอเค
อ ก็คือแบบอารมณ์ประมาณนั้นแต่
อ่า
แต่ถ้าถ้าแบบว่าคนที่เป็นแบบ มีอายุขึ้นหน่อยก็จะไปอยู่แถวเบอร์รี่เฮด
เออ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 ใช่ใช่ใช่
ไมอามี่เบอร์รี่เฮดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเป็นเป็นอีกกลุ่มอีกอายุหนึ่ง
เออ อ่า
มันแล้วแต่คนว่ามันไปตรงไหนคนที่ไปเจอตรงนั้นก็อาจจะแบบแบบอาจจะเป็นคนมีอายุแล้วไปเห็นเด็กมันวุ่นวายวุ่นวายกินเหล้าเมาเมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเราได้ข่าวว่าที่เนี่ยคือที่เนี่ยมันเป็นแบบ เป็น famous of hospitality เลยอะที่ที่ที่
อืม
Gold Coast โดยเฉพาะเนาะแล้วก็เป็นเขต regional area
ใช่
แล้วก็คือมีโรงโรงโรงแรมเป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมนักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะ
อืม เยอะ
แล้วที่สำคัญเราได้ข่าวมาว่าอาชีพที่ขาดแคลนสุดๆ ตอนนี้คือ healthcare
จริงจริง
ใช่ไหม healthcare worker
เพราะเพราะที่นี่จริง ๆ แล้วอ่ะมันดูเหมือนมีคนเยอะนะ
อืม
แต่เป็น local อ่ะน้อย
ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยว interstate บ้างมาจากต่างประเทศบ้างหุยแต่รู้ไหมชาติอะไรเยอะ
นักท่องเที่ยว ใช่
ญี่ปุ่น
โอ้
คนญี่ปุ่นเยอะมากที่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย ก็ไม่ใช่ก็คนญี่ปุ่นเยอะไปหมดบริสเบนว่าเยอะ
เฮ้ย เกาหลีเกาหลีก็เยอะเกาหลีเกาใจเยอะมาก
เกาหลีญี่ปุ่น ใช่ คือตอนเราอยู่บริสเบนอะเราเดินมาตรงไหนก็คือแบบเกาหลีญี่ปุ่นเยอะแล้ว
อืม
มาที่นี่คือเกาหลีญี่ปุ่นญี่ปุ่นเยอะๆเออ
โอ้แล้วญี่ปุ่นญี่ปุ่นนอนอาบแดดอย่างเงี้ยแบบตัวแบบค้ำๆแบบเท่ๆอ่ะ
มันเยอะมากจนแบบพนักงานพวกที่เป็น retail อ่ะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่คนญี่ปุ่นว่าเขาพูดพูดภาษาญี่ปุ่นกับลูกค้าเออ
ใช่ ยูนิโคนี่แบบทั้งร้านเลยนะ
ใช่บริสเบนก็ก็แบบเราไปยืนดูเสื้อผ้าใน Uniqlo ใช่ปะคือทีมญี่ปุ่นเดินมาแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเอ่อฝ่าย
ญี่ปุ่น
management ที่มาจากญี่ปุ่นมาก็เป็นที่มเราแบบ
ใช
Adelaide ไม่มีทางได้เห็นอะไรแบบนี้นะ
ใช่แล้วก็แบบแบบเขาเรียกว่าอะไร Asian shop ใช่ไหมมันจะมีแบบร้าน Asian เวียดนามเหมือนที่ที่แอดเลมจะเป็นเวียดนามเป็นเป็นอะไรอะเป็น
เออ อ่าอ่า เวียดนามมี Chinese อะที่ไทยอะที่ที่
เออ
Adelaide อาจจะเยอะเออ
ที่แอดเลแต่ที่นี่อ่ะมีเป็นร้านร้านเกาหลีร้านญี่ปุ่น
เออ เยอะ
โอ้ของญี่ปุ่นเนี่ย
เอ่ออารมณ์
ซื้ออย่างง่ายแบบไปถึงแบบ โอ้โห
เพราะว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะชอบทะเลกันไงแล้วมันอยู่ใกล้ญี่ปุ่น
ใช่ใช่ อ๋อ
เออมันอยู่ใกล้ญี่ปุ่นกว่า
อ่า
กว่าทางใต้อะไรอย่างเงี้ยเออเออ
เออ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 เดินทางง่าย
จริงๆเราคือแอบแบบมาแค่แป๊บเดียวแล้ววันเนี้ยคือไม่ได้มีโอกาสมาอยู่หลายวันเพราะว่า
งอน
<laughs> เอาจริงๆรอบหน้ามาแน่นอนแล้วหลายวันด้วย
นอนด้วยกันนะ
เออเออคือรอบรอบรอบเนี้ยเรามาเรามาธุระจริงๆแล้วมีไม่ได้ไม่ถามว่ามีเวลาเยอะไหมมันมีเวลาเยอะแต่ว่าเราอ่ะมีธุระในบริสเบนเยอะมากกว่าเพราะเราต้องไป inspect โรงเรียนใดๆที่ในบริสเบนเยอะมากแล้วที่สาเหตุที่มา
อืม อืมอืม
Gold Coast เนี่ยก็คือมา inspect โรงเรียนเหมือนกัน
ได้ได้บ้างยัง
ก็ได้คือเราอารมณ์เราเราเป็นคนที่ชอบเรายอมลงทุนเรายอมเดินทางไปยังเมืองนั้นๆไปยังโรงเรียนนั้นๆเพื่อที่จะได้เห็น
เชื่อเพื่อนทำอะไรเพื่อนก็จะต้องเอาให้สุด
เออเราอยากเห็นว่า
บอกเอเบาเบาเอเบา
โรงโรงเรียนน่ะมันดีจริงไหมทีมงานเขาเป็นยังไงมันมีเอ่อ
อืมอืม
support อะไรเข้าไปแล้วมันมีความรู้สึกยังไง
อืม อืม
เราก็อยากจะให้เด็กไปที่นั่นไงเราเลยยอมลงทุนเออวันนี้เราก็เลยไม่ได้สามารถอยู่ที่
อืม
Gold Coast ได้นาน
อืม
เราก็เลยเออเดี๋ยวรอบรอบหน้าเรามาเราก็คิดว่าเราจะอยู่ Gold Coast แบบ
ใช่เดี๋ยว
ยาวๆแล้วก็ อ่าทำการบ้านกับ Gold Coast ให้มากกว่านี้ เพราะเราอ่ะยังอยากไปแบบไป surf เราเป็นคนชอบ surf
เดี๋ยวพา พาไปเที่ยว
เออ นั่นแหละ
เดี๋ยวเพื่อนจะเป็นสารถีขับรถพาไปเที่ยวไปไหนบอก
ใช่ก็คือเดี๋ยวรอบหน้าเรากลับมา Gold Coast อะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไปดูรอบๆ แล้วก็ไปคุยกับคน local ด้วย เพราะว่าเราเชื่อว่าน้องหลายคนเลยที่อยากจะมาออสเตรเลีย แล้วอยากจะเลือกไปเขต regional area แล้วก็ส่วนใหญ่อะก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก
อืม
Gold Coast มาก
ใช่ ถ้าใครไม่สู้หนาวนะ
แต่
แนะนำที่นี่
เออ แต่เราจริง ๆ เราอะชอบมากเลยนะ ถ้าเราไม่ติดเรื่องใด ๆ เราก็คงเป็น Gold Coast นี่แหละที่เราอยากจะมาอยู่จริง
อืมอืมอืม
ๆเออ เพราะว่าเราก็มี auntie เราที่อยู่ที่นี่อากัวเขาก็อยู่ที่นี่ด้วยเรามีความรู้สึกว่าบริสเบน
อืม ใช่
Gold Coast เนี่ยโอเค
ชีน่ารักเนาะ
เออเออก็เลยเนี่ยอ่าวันนี้เราก็เลยจะมาคุยแค่นี้เป็นการเกริ่นนำเกี่ยวกับเรื่อง Gold Coast ก็คือน้องๆ คนไหนที่สนใจอยากจะมาศึกษาต่อที่ Gold Coast นะคะ เอ็มมีสถาบันดีๆ และหลายที่ใน Gold Coast นะมานำเสนอให้น้องๆ ก็แค่เดี๋ยวทักมานะคะ ที่ ไลน์ แอดตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่เอทิ้งไว้ให้ทักมาใน ไลน์ แอดหรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook เข้าไปที่ Instagram เข้าไปในไหน หรือจะทักมาหาพี่เอเองเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอจะให้คำปรึกษา ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Gold Coast เอยโรงเรียนเอยอะไรอย่างเงี้ย ทักมาหาได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็อยากบอกว่าประทับใจความเป็น Gold Coast มาก ๆ แล้วก็สัญญาว่ารอบหน้าเนี่ยมาทำจะกลับมาทำวิดีโอเกี่ยวกับ Gold Coast อีก แล้วก็จะพาไปเที่ยวเอยพาไปเจอ local พาไปดูว่าคนที่นี่เขามีความเป็นอยู่เป็นกินกันยังไง
เฮ้ยแต่โรงเรียนที่เอไปไปถามวันนี้อ่ะ
อืมอืม
เราก็รู้จัก
เออเออ
เขาอ่ะดีนะโรงเรียนเนี้ยแล้วก็
เราถ่ายวิดีโอแล้ว
แล้วเขามี activity หลังเลิกเรียน
มีเยอะมากมีเยอะมากก็เนี่ยเราเราถ่ายแล้วแล้วเดี๋ยวเราโพสต์ลงเหมือนกัน
ทำเกี๊ยวทำนู่น แล้วพาเที่ยวด้วยพาพาไปอุ้มโคอาล่าเสาร์อาทิตย์นี้
เออ เออเออมีเยอะ มีเยอะ ใช่ใช่
โรงเรียนนี้ดีที่เอไปถามอ่ะ
แล้วก็น้องๆ คนไหนที่อยู่ Gold Coast แล้วเนาะ ก็ถ้ามีปัญหาเรื่องราวใดๆ เกี่ยวกับวีซ่าต่างๆ นานา หรืออยากจะลงเรียนต่อเพิ่มเติมยังไงก็ทักมาหาพี่เอได้นะคะ หรือว่าทักมาเดี๋ยวพี่เอให้พี่อ้อมช่วยดูแล แล้วเดี๋ยวพี่เออ่ะมีทีมงานอยู่ที่นี่อีก เดี๋ยวก็จะให้ช่วยดูแลเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ทักมาหากันได้
พี่เอพี่เอช่วยไม่ปล่อยแน่นอน <laughs> พี่เอนี่เอาเต็มร้อยกับน้องๆทุกคน
<laughs> เออ ก็เดี๋ยววันนี้เอาเป็นว่าเราต้องขอขอบคุณอ้อมมากๆ เราก็ดีใจมากๆได้กลับมาเจอเพื่อนอีกแล้ว
ค่ะ
เย้นะคะ ดีใจ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน episode หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็อย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe กด notification กดติดตามกัน แล้วก็จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปว่าเอจะนำเสนอเรื่องอะไรเกี่ยวกับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ Aye Around in Queensland <laughs> Aye Around in Brisbane Aye Around in Gold Coast นะคะ พูดง่ายก็คือ Aye Around in Queensland เนี่ยต้องขอตัวไป่ก่อน
ใช
แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน episode หน้า แล้วก็ลาคุณอ้อมไปเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรากลับมาเจอคุณอ้อมใหม่แน่นอน
วันนี้ วันนี้เราไม่หลบ ไม่หลบ bird ไม่หลบ
ไม่ไม่หลบนกไม่หลบแมลง
แมลงวันนี้เรานั่งนิ่งๆมาก
วันนี้เรานั่งสวยๆในห้างแพ Pacific Fair สวยๆนะคะ เดี๋ยวมีภาพบรรยากาศสวยๆมาให้คุณผู้ชมเออโอเค
ไปช้อปปิ้งเนาะ
เดี๋ยวเราสองคนต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ อย่าลืมนะกดติดตาม Around กดติดตาม Around Edu Visa ให้เอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ถูกต้องค่ะ